สวัสดีค่ะพี่น้องขา มื้อนี้มีกิจกรรมอยู่สาขาอีกแล้วพี่น้องขา นี่รับน้องปี1นะคะ มีแต่คนหน้าสวยๆนะคะ ทุกคนขา นี่รุ่นพี่ก็มาคุยกับรุ่นน้องนะคะ แจกแจงเรื่องทุกอย่างนะคะ ว่าวันนี้เราจะเล่นกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ สนุกสนานเฮฮานะคะ วันนี้รุ่นพี่ก็มากันครบนะคะ น้องปอมแปมก็น่ารักมากเลยจ้ากับน้องน้อยนะคะ ฝ่ายสันทนาการนะคะ ก็พาเด็กน้อยเล่นเกมนะคะ ตบไม้ตบมือเล่นเกมเป่าหลอดเป่ายางก็ว่าไปนะคะ นี่น้องน้อยก็ทำวอล์กกับน้องปอมแปมไปหนึ่งแมตช์นะคะ พี่นำทีมกำลังอธิบายนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้กิจกรรมวันนี้คือเยอะมาก พี่ปี2เตรียมมาให้น้องๆเล่นนะคะ น้องๆทุกคนก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ กำลังคุยกันนะคะว่าจะเอายังไงนะคะ อันนี้เป็นฝ่ายปกครองนะคะ เป็นฝ่ายปกครองค่ะทุกคนค่ะ น่ารักหน้าซีดนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าไม่ได้ค่ะ หน้าซีดมากทุกคนค่ะ เหมือนไก่ต้มเลยนะคะ ปกครองของเรานะคะ น่ารักกับทุกคนนะคะ แอบจะแอบดุนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันคือหน้าที่ของเขาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เข้ามาในห้องนะคะ กำลังทำบูมนะคะ บูมสาขานะคะทุกคนค่ะ น้องๆน่ารักมาก ปีนี้เด็กเยอะมาก เห็นแล้วก็ภูมิใจ เห็นแล้วก็ตื้นตันนะคะ ปีหน้ามาเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ สาขาเรา
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวจะมาพากย์ให้ดูอีกนะจ้า มีอีกหลายคลิปเลย